สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สี่ นะคะธันวาคมนะ คุณได้พลังงาน สามคทานะคะ ส่วนเขาเป็น The Moon นะคะ วันนี้นะคะความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะทางฝั่งเขานะคะ แต่ว่าทางฝั่งคุณนั้นนะพลังงานยังดีอยู่นะคะ คุณมีความชัดเจนนะคะในความสัมพันธ์ส่วนเขาอาจจะมีเรื่องราวอะไรส่วนตัวนะคะ เป็นปัญหาชีวิตนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า สามารถจะช่วยเหลือเขาได้นะคะ ถ้าเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยหรือว่าแต่งงานกันแล้วก็ลองสอบถามแฟนตัวเองดูนะว่ามีอะไรให้ช่วยไหมนะคะ พลังงานที่ได้มามันมีฮันนีมูนแล้วก็ no need to worry อ่ะเมย์มองว่าทุกปัญหาที่เขาต้องเผชิญในวันนี้มันสามารถที่จะแบบแก้ไขได้นะคะ มันสามารถที่จะจบลงได้ดีได้ แล้วก็คุณสองคนอ่ะยังมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะคะฮันนีมูนก็หมายถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ ยังมีอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะงานเข้าเท่านั้นแหละนะคะ เป็นพลังงานแค่วันนี้วันเดียวนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรที่ช่วยได้อะนะคะ ก็ลองช่วยเหลือนะคะ แฟนตัวเองดูเนาะ